แต่ถ้าคนละจักรวาลน่ะได้แต่ว่าในจักรวาลเดียวกันในยุคเดียวกันเนี่ยไม่มี ถามว่าเพราะอะไร ผมขอตีความอย่างนี้ว่าเวลาพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งตรัสรู้ถ้าพูดตามแนวคิดแบบมหายานโลกธาตุของพระองค์จะเปลี่ยนเป็นพุทธเกษตรของพระองค์ และจักรวาลจักรวาลเดียวมันจะเป็นพุทธเกษตรสองแห่งพร้อมกันได้ยังไงมันมันก็ไม่ได้สิ ใช่ไหมครับดังนั้นก็ต้องมีพุทธเจ้าองค์เดียวแหละเพราะว่าจักรวาลมันเปลี่ยนเป็นพุทธเกษตรทั้งสองแบบภายในจักรวาลเดียวกันไม่ได้ไม่เหมือนพิซซ่านะครับหน้าซีกหนึ่งเป็นหน้าหนึ่งซีกหนึ่งเป็นฮาวายเอียนอีกซีกหนึ่งเป็น super deluxe อย่างเงี้ย มีจักรวาลไหนไหม จักรวาลซีกหนึ่งเป็นสหาโลกซีกอีกซีกหนึ่งเป็นสุขาวดีแบบนี้คนก็เอ้ยเดี๋ยวขอเดินทางข้าม ข้ามเขตไปตรงสุขาวดีหน่อยอะไรอย่างงี้มันไม่ได้ครับ พุทธเกษตรครับไม่ใช่ฮาวายเอียนแบบไม่ใช่พิซซ่า